สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทุกคนมาทำมันทอดกรอบอร่อยๆนะคะ สูตรของน้องครูก็มีดังนี้นะคะ มีแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ สูตรน้องครูก็จะทำง่ายๆเองนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อให้ความกลมกล่อมอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเดลงไป ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ขาดความหวานนั่นเองนะคะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ใครชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะนะคะ สูตรของน้องครูนี่คือทำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปคนโคเรโคเรโคเรแบบนี้ให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งกับน้ำละลายเป็นอันเดียวกันนะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆคนไปแบบใจเย็นๆเลยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งมันจะเหลวนะคะ พอเตรียมแป้งเสร็จแล้วก็มาเตรียมปอกมันม่วงนะคะ ภาษาขืนจะเรียกมันแรงนะคะ ก็ค่อยๆปอกแบบนี้ชึดๆๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ปอกเสร็จก็จะนำไปหั่นนะคะ อันนี้คือปอกแบบยังไง ไม่ใช้มีดแบบสองคมนะ ก็จะปอกแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นตามชอบเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็หั่นแบบนั้นเลยนะคะ แบบที่น้องครูหั่นนี่คือเอาแบบง่ายๆสะดวกนะคะ แล้วก็จะนำมาล้างน้ำนะคะ น้องครูพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ล้างน้ำแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยเอาไปผสมแป้งทอดนะคะ ก็ล้างน้ำแบบนี้ไปเลยค่ะ วันน้องครูก็อยู่ชนบทนะคะ จะดูไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยนะคะ ใช้มือทุกอย่างเลยค่ะ ก็นี่ค่ะ ล้างมันให้สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเตรียมก่อไฟนะคะ เพราะว่าน้องครูใช้เตาฟืนนะคะ ก็ก่อไฟแบบนี้นะคะ เวลาจะทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมาตั้งน้ำมันรอนะคะ รอให้ร้อนๆเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันปาล์มนะคะ ทางเชียงตุงจะเรียกว่าภาษาคือนะ น้ำมันงาแบบนี้นะคะ แป้งที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะคนแบบเดียวประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามันใส่ลงไปเลยค่ะ มันที่หั่นแล้วก็ล้างเมื่อกี้นะคะ เอาใส่ลงไปแบบนี้ หั่นโคเรโคเรแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาทอดแบบนี้นะคะ เอาข้าวแป้งหยดลงไปดูก่อนนะคะ ว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยๆเอามันแรงหยอดลงไปแบบนี้ทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะใจเย็นๆนะคะ ไม่ใช่เทลงไปปุ๊บเอาทีเดียวนะคะ เราค่อยๆทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สามารถทำกินภายใน 10 หรือ 5 นาทีก็ทำกินได้แล้วนะคะ สดง่ายๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากนะคะ เขาบอก นี่นะคะ ทอดไปสักพักมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอพลิกด้านมันก็จะเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ มันจะนุ่มๆนะคะ ข้าวฟองที่ติดด้านนอกก็จะกรอบๆนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
จังหวาน
วันครับ
หวานค่ะไอเราว่ากันเคยน่าจังบ่ <laughs> มันจืนอร่อยอร่อย
ของป้าเลยครับ
โอลีลี
ตาย
สาวหอมแก้ว มันม่วงหมดนะคะ ก็เลยเอาหัวหอมใหญ่มาหั่นใส่ข้าวฟองแล้วก็ทอดแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ก็จะอร่อยมากๆนะคะ เพราะว่าข้าวฟองมันเดือเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามาทำของกินอร่อยๆ2อย่างค่ะ บ๊ายบาย